รัฐบาลอ่ะ
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม Monโหด channel อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาแจกรหัสเกม Roblox นะครับ
ฉันจะครบเลย กี่ตัวก่อน
แต่รหัสที่ผมจะแจกตอน
กี่ตัวก่อนเลยใช่ไหม
110 sub นะมีโดนแฮ็กนะท่านผู้ชมเอาละผมจะแจกรหัสเลเวลรหัสไก่นะครับเลเวล14ใช้ผลบาเลียนะครับ ผลบาเลียย้ำว่าผลบาเลียนะครับ ผมจะใส่ช้าๆเพราะว่า ไม่รู้แอบเจอ bug หรือเปล่าครับ นะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม มันก็จะประมาณนั้น โอเคนะเข้าได้นะครับ
เจ้าไปเอาเลขอ้างที่ไหนมา
เป็น ใช้ผลใช้
เลขอ้าง
อยู่เกาะนี่ครับอยู่เกาะ บากี้นะ ผมเลเวล14อยู่เกาะบากี้เพราะว่ามีคนช่วยฟาร์มครับผมเลย save ไม่ใช่ครับผม save ไว้ที่นี่ครับเพราะว่าผมกำลังฟาร์ม เบลีอยู่ครับ นะครับผมโอเค น่าดูนะ แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะท่านผู้ชม ก็จะมีใช้ผลบาเลียนะใช่ครับท่านผู้ชมผลบาเลีย แต่เหมือน บาเลียนะ นี่คือบาเลียครับแล้วก็ โอเคไอ้ของแบบนี้นะ ท่านผู้ชมส่วนนี้ ค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะ เพราะว่ามันพยายาม โอเคท่านผู้ชม ก็ขอจบคลิปเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Monโหด channel ด้วยนะคะงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้บ๊ายบายผมจะแจก รหัสต่อนะครับ